อ่ะ เจอปัญหาแก้ไปเรื่อยใช่ไหม ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนวิธีวิธีคิดวิธีทำ วางโครงสร้าง ทิศทางที่เราจะเดินต่อไปว่าเออเราจะทำแบบอาชีพแบบนี้แหละ ต่อไปจะเดินเป็นไงบ้างก็เรียกวางเข็มทิศไว้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบก็ว่านไป แต่เส้นทางเดินจริงๆเนี่ยมันคงไม่ราบรื่นแน่นอนอ่ะอันนี้ไม่ว่ากันยังไงแต่เราต้องวางหลักไว้ก่อน ว่าเราจะเดินอยู่บนถนนสายนี้ อย่าวอกแวกหวั่นไหว คือตัวแปรมันมีเยอะคนเนี่ยนะเวลาเราจะทำอะไรแล้วแต่นะ ตัวสอดแทรกหรือตัวเสือกมันเยอะ ฉะนั้นเราอย่าไปสนใจเรื่องสอดแทรกสนใจ อย่างเดียวคือใจเรา ต้องมีความมุ่งมั่น ชัดเจน ใช่ไหม บุกเดียว ต้องเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดในการที่จะก้าวเดินไปสู่เป้าหมายที่เราวางไว้ จะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะ มันต้องมีเป้าหมายว่าเราจะต้องทำอะไร บางคนมาวางเป้าหมายว่าโอ้ยอยากรวย เป็นร้อยล้าน บางทีมันไกลเกินฝัน อย่าไปรวยเร็วเขาเรียกว่าอย่าไปรวยเยอะขนาดนั้น ผมเห็นหลายคนนะ ชอบตั้งเป้าไว้สูงเกินไป แต่ส่วนมากไปไม่ถึงหรอก เพราะใจมันห่อเหี่ยวซะก่อนมันเจอสิ่งแวดล้อมเจอแรงปะทะเสียดสีไปไม่รอดนะ ตั้งเป้าใกล้ๆหน่อย ไม่ต้องไปรวยร้อยล้านหรอกรวยได้เดือนละสองหมื่นสามหมื่นพอ พอเราพิชิตเดือนหนึ่งสองสามหมื่นอ้าวตั้งเป้าเพิ่มมาอีกหน่อย สามหมื่นห้าหมื่นอ้าวอีกสามสี่เดือนพิชิตยอดได้เรียบคือเรียกรายได้เรียบร้อย ตั้งเพิ่มอีกเพิ่มเป็นขั้นบันไดเป็น step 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 ไอ้แบบนี้แหละ ดีไม่ดีนะภายในสิบปีหรือสิบกว่าปีนี่ ร้อยล้านอาจจะถึงก็ได้หมายถึงรวมๆแล้วนะ เนี่ยวิธีการเนี่ยนะแต่คนส่วนใหญ่นะ ชอบไปตั้งเป้าเกินฝัน โอ้ยเราจะต้องได้ ยี่สิบล้านร้อยล้าน ภายในปีสองปี คุณไปกำหนดกฎเกณฑ์ตัวเองเขาเรียกไปบีบตัวเองเกินไป การบีบตัวเองในสิ่งที่เกินฝันเนี่ยนะถามว่าดีไหมไม่ดีพูดถึงนะแต่ถ้าเกิด คืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเกินฝันเนี่ยนะมันไม่ดีทั้งนั้นแหละ เอาอยู่ในฝันอยู่ในความอยู่ในความเป็นจริง อาจจะจับต้องได้น้อยหน่อยแต่มันชัวร์ไง สำเร็จชัวร์ได้ชัวร์เลยได้มีโอกาสหยิบฉวยเงินหมื่นเงินแสนนะเขา อันนี้ก็สำเร็จแล้วใช่ไหมอย่าไปจินตนาการหรือฝันหวานกับตัวเลข ที่หลายๆคนชอบมาวางเป้าวาง ทางให้เราเดินบางทีเราไปไม่ถึงไงเพราะสิ่งแวดล้อมความสามารถเรามันก็มีข้อจำกัด เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูว่าคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ย ทำไมไปไม่ค่อยถึงดวงดาว ทั้งทั้งที่บางคนบอกว่าเอ้ยเราเป็นมนุษย์เงินล้าน เป็นมนุษย์เงินหลายล้านเป็นมนุษย์ร้อยล้านแล้วแต่จะตั้งเป้า อะไรขึ้นมา และทำไมถึงไม่ไม่สำเร็จเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
บี วัน จัดใหญ่ คืนกำไรให้ผู้หญิงอยากสวย ที่ต้องการให้ภายในฟิต firm เติมเต็มผิวพรรณสดใส ดูดีมีออร่าทำไมดาราและพริตตี้ยุคใหม่เลือกใช้ บี วัน และนี่คือคำยืนยันจากผู้ใช้ครับ
ผู้หญิงยุคใหม่ใช้ บี วัน เพิ่มความขาวเนียนสว่างใสดูดีมีออร่า ดูอย่างนิดหน่อยสิคะ
พี่เกดมีผลิตภัณฑ์สวยๆอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ บี วัน เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ
ใครอยากจะมีผิวขาวสดใสแล้วก็มีออร่าแบบจ๋านะคะ ก็บีวันเลยค่ะจะใช้ตัวนี้
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ บี วัน ค่ะ
ด่วนซื้อ บี วัน หนึ่งกล่อง ปกติราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ลดทันที เหลือ เก้าร้อย บาท ซื้อ บี วัน สาม กล่อง ปกติราคา สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท ลดทันที เหลือ สองพันห้าร้อย บาท ซื้อ บี วัน ห้า กล่อง ปกติราคา เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท ลดทันที เหลือ สามพันหกร้อย บาท สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม โทรเดี๋ยวนี้แค่ สี่สิบ สายแรกเท่านั้น
กลับเข้าสู่รายการรวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับผมกายไพลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวคราวนี้มาดูว่าคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรง ทำไมไปไม่ค่อยถึงดวงดาว หลายๆคนเลย มีวิถีชีวิตพอทำไปได้พักหนึ่ง แรงฮึดไม่มีเลย ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทั้งทั้งที่อาชีพแบบนี้เขาบอกว่า โอ้โหประสบความสำเร็จ ทำแล้วรวย ทำแล้วมีบ้านมีรถ แต่ทำไมทำแล้ว คนส่วนใหญ่ที่ทำอาชีพแบบนี้ทำไมถึงล้มเหลว นี่คือคำตอบและก็เป็นโจทย์สำคัญที่เราจะต้องมาค้นหาว่า เอ๊ะพื้นฐานที่คนทำอาชีพแบบนี้ล้มเหลวเป็นเพราะอะไรกันแน่ ให้คำนิยามเลยว่า ไม่เข้าใจคำว่าเครือข่ายขายตรง เขาชวนมาก็มาอย่างนั้นน่ะ มาฟังก็นั่งฟังไปอย่างนั้นน่ะ ฟังแบบผ่านๆหู ไม่มีความเข้าใจอันลึกซึ้งเลยว่าอาชีพเครือข่ายขายตรงอ่ะที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ นี่คือปัญหาใหญ่นะแต่ถ้าเกิดเราทำอะไรก็แล้วแต่นะ เริ่มต้นจากการสร้างความเข้าใจเป็นหลักซะก่อน ว่าอาชีพเครือข่ายจริงๆนะมันคืออะไร เป็นการขายสินค้าไหม เป็นเซลล์ไหม เนี่ยต้องหาคำตอบให้ได้ก่อน ผมบอกให้ก็ได้ว่าอาชีพเครือข่ายขายตรงนี้ ไม่ใช่เซลล์เดินขายสินค้า ถ้าเกิดเป็นเซลล์เดินขายสินค้าก็เรียกว่าเป็นการขายตรงแบบธรรมดา แต่ระบบเครือข่ายขายตรงคือการสร้างกลไกบริโภคร่วมกัน เห็นไหมไม่ใช่ต่างกันนะ ไม่ได้เอาสินค้าเดินขายแบบนั้นไม่ได้ไม่เรียกว่าไม่ใช่นักบริหารเครือข่าย นักบริหารเครือข่ายคือปลูกฝังความรู้ ความเข้าใจ การดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกัน โดยเป็นเครือข่าย นึกออกไหมว่าการสร้างเครือข่ายเอาง่ายๆแล้วกันถือว่าเราอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย เราเป็นผู้ใหญ่บ้านหรืออบตแล้วกัน มาสมัครที่บริษัทเครือข่ายขายตรงแห่งหนึ่ง มาฝึกอบรมเรียบร้อยอย่างดีเลย หลังจากนั้น คนอย่างเราเนี่ยนะไม่ต้องหิ้วสินค้าไปเดินขาย โอ้โหฝึกอบรมดีเหลือเกินความคิดวิธีการดีเหลือเกินบริษัทนี้ สินค้าก็ดีด้วย เราก็ไปชวนชาวบ้านก็คือเป็นลูกบ้านของเราแหละ มาฟังบ้าง พอฟังเสร็จปุ๊บเออดีมีความคิดเหมือนกับเราเลยดี สมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยร้อยสองร้อยสามร้อยก็แล้วแต่ แล้วก็ซื้อสินค้าใช้ใช้ดีเห็นไหมเริ่มสะสมคะแนนแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไปแนะนำคนอื่น คนอื่นก็มาทำแบบเรานี่แหละไม่ต้องเอาสินค้าไปเดินขายถ้าเดินขายนี่คือเซลล์ ใช่ไหมเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจแบบนี้ซะก่อน ถ้าเกิดเราทำแบบนี้อย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเขาเรียกว่าทำด้วยความเข้าใจ ความสำเร็จก็จะเริ่มสะสมความสำเร็จแรกก็คือ การสะสมความรู้ความเข้าใจ คนเราเมื่อมีความรู้ความเข้าใจเป็นที่แตกฉานตามสมควร ต่อไปก็สามารถที่จะผลิตเม็ดเงิน เป็นไปตามขั้นตอนไม่ใช่ก้าวกระโดดนะ บางคนไม่เข้าใจบอกว่า มีความรู้แค่งูงูปลาปลาอยากจะมีรายได้เป็นแสนสองแสนคุณจะบ้าหรือเปล่า คุณจะไม่ค่อยรู้แตกฉานเลยจะไปได้ไงอ่ะใช่ไหมมันต้องเก่งก่อนสิมีคนร่วมงานเยอะๆก่อนสิหมายถึงว่าชวนคนมาร่วมงานเยอะๆมาเป็นแขนเป็นขาทุกคนก็มีสิทธิ์เหมือนกันหมดเลย นี่แหละการสร้างเครือข่ายที่ให้ประสบความสำเร็จ หลายคนที่เข้ามานะ ล้มเหลวไม่เป็นท่า หมดเรี่ยวแรงเลยไม่เอาแล้วอาชีพแบบนี้ไม่เอาแล้ว ถ้าคุณไม่เอาอาชีพเครือข่ายขายตรง มีอาชีพอื่นไหมล่ะ ถ้ามีไปเลยฮะ ไปทำเลยถ้ามีอ่ะแต่ถ้าไม่มีนะ ต้องฝืนใจทำ ทำไมถึงบอกแบบนี้ถ้าคุณไม่ฝืนใจทำ แล้วคุณอยู่อยู่แบบพื้นๆอยู่ธรรมดาแล้วคุณจะสำเร็จเหรอ คุณก็ไม่มีรายได้ไงชีวิตก็แย่ลงหนักกว่าเดิมอีก ฉะนั้นเราต้องฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างการฮึดสู้เนี่ยนะ มันจะยังจะมีโอกาสมากกว่า ไม่ใช่ล้มเหลวแล้วโอ้โหสิ้นหวัง สิ้นหวังท้อแท้อยู่ เบื่อแล้วไม่เอาละไม่อยากทำอะไรแล้วอ้าวเรายังไม่ตายเนี่ยใช่ไหม ถ้าเรายังไม่ตายคิดแบบนี้ มันก็เรียบร้อยสิงั้นน่ะจนกรอบ อยู่ไปก็ผู้คนนินทาหมาดูถูกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรายังฮึดสู้ยังต่อสู้มันต่อไปเรื่อยนะสู้ ทุกครั้งย่อมมีโอกาสทุกครั้ง แต่ถ้าไม่สู้เลย อยู่เฉยๆ แล้วจะฝันหวานนะมันจะมีโอกาสเนี่ยอย่าไปดูละครมากเกินไปนะเพราะละครเนี่ยโหราชรถมาเกยอยู่เรื่อยเลยเห็นไหมราชรถมาเกยอยู่เรื่อยเลย วันดีคืนดีตอนนี้ยากจนอยู่หมดเรื่องเดินไปเรื่อยโอ้โหเป็นลูกคุณหลวงงี้เป็นลูกเศรษฐีอย่างงี้แล้วคุณเป็นแบบนั้นนะ เห็นไหมมันไม่มีไงเมื่อมันไม่มีแบบนี้จงอยู่ในโลกของความเป็นจริงจริง ถ้าล้มแล้ว ต้องฮึดสู้อย่างเดียว ยอมตายก็ถึงนะแต่ผมยังไม่เห็นใครตายเลยนะคนทำเครือข่ายนะยก ยกเว้น เกิดอุบัติเหตุตายไอ้นั่นมีเยอะแต่ถ้าเกิดตายคางานเนี่ย เหนื่อยตายอย่างนี้ยังไม่เคยได้ยินเลยมีแต่รวยอ่ะพูดง่ายๆนะ นั่นแหละคือนิยามของความสำเร็จฉะนั้นเราต้องฮึดสู้ลูกเดียวในการสร้างเครือข่ายขายตรงนะครับ วันนี้รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมา ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ